สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่ที่ Millennium Auto เอกมัยนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะพาไปชม Mini Cooper Convertible Sidewalk Edition F57 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในเลยดีกว่า เดี๋ยวก่อนเข้าไปเดี๋ยวขอไหว้พระก่อนเผื่อจะถูกหวย จะไปซื้อรางวัลที่1นะจ๊ะ ครับผมตอนนี้ก็มาเจอคันจริงของ F57 Sidewalk Edition นะครับ แล้วก็อยู่ข้างๆของผมก็คือพี่ปอนครับเป็น Product Genius Millennium เอกมัยครับผม
สวัสดีครับ ใช่
เดี๋ยวให้พี่ปอนแนะนำรถเป็นตัวนี้ก่อนแล้วกัน เป็น Sidewalk
ครับผม Sidewalk Edition ตัว F57 นะครับ ความ Limited เนี่ย อันเนี้ยทั่วประเทศเนี่ยเราได้มา 18 คัน
18 คันครับ
นะครับเป็น Limited Edition สีเนี่ยเป็นสี Deep Laguna เป็นสีน้ำเงินโทนใหม่เลยเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ
ครับ
ตัดกับตัวสติกเกอร์เนี่ย อันนี้เป็นสติกเกอร์ทาง mini เนี่ยออกแบบมาล่าสุดเลย จะเป็นแบบมี texture นิดนึง จะเป็นคล้ายๆ 3 มิติ
เป็นนูนๆเนาะ
ใช่เป็นนูนๆ ถ้าเอานิ้วสัมผัสดูจะเป็นนูนๆ
อ๋อครับ
ซึ่งตัดกับตัวสีฟ้าตรงนี้นะครับ ค่อนข้างสวยเลย
ครับ
ส่วนตัวล้อแม็กเนี่ยจะเป็นล้อแม็กลายตัว British Spoke 18 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นลายที่เพิ่งออกแบบใหม่มาล่าสุดเหมือนกันของมินิ
ครับ
นะครับ เป็นล้อแม็กของปี
คือ
2020 เลย
ล้อนี้จะใส่เฉพาะตัวนี้เลย
ของเราเนี่ยตอนนี้จะใส่เป็นตัว Cooper S High Trim ด้วย
โอเค
นะครับ
ครับผม
ใช่ ด้านข้างตัว Side Scuttle ตรงนี้มีแปะโลโก้สำหรับตัว Sidewalk ด้วยนะครับ ด้านนี้นะครับกระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นทรงแบบตัว Aerodynamic แล้วตัวใหม่ของมินิเหลี่ยมๆนะครับทำลู่ลมมากขึ้น
ครับ ครับ
ด้านในเนี่ยตรงนี้ก็ฟีเจอร์ที่เป็น special สำหรับรุ่นนี้เลยเนี่ยจะเป็นตัวเบาะ Lounge Seat ตัวนี้ซึ่งเป็นตัว Sidewalk Edition
ครับผม
มีเบาะสีดำแบบนี้มีในรุ่นอื่น แต่ว่าความพิเศษเนี่ยตรงนี้จะตัดด้ายเหลืองด้วยนะครับ
แต่ได้เหลือง
แล้วก็ตรงขอบเนี่ยตกแต่งมีสีฟ้าๆนะครับเข้ากับธีมตัวรถที่เป็นสี
ครับผม
Deep Laguna นะครับ detail เล็กๆ ตรงนี้มีคำว่า Sidewalk เนี่ยเหมือนปั๊มเข้าไปในเบาะด้วยนะครับ
อ๋อ ครับ
เย็บติดตรงนี้
เพิ่มเอกลักษณ์ไปเนาะ
ใช่เพิ่มเอกลักษณ์
unique มากๆครับผม
unique มาก ๆ จริง ๆนะครับแล้วก็ตัวพวงมาลัยเองตรงนี้นะครับมีโลโก้เหมือนกัน เขียนว่า Sidewalk ตรงนี้
โอเค ครับผม
ภายในก็ตัวคอนโซลเนี่ยอันนี้แบบตัวใหม่เลยตัวสำหรับ Sidewalk Edition โดยเฉพาะ
ครับผม
จะเป็นแบบเหลี่ยมๆ ซึ่งตอนกลางคืนเนี่ยเวลาเราเปิดพวก Ambient Light เนี่ยมันก็จะไล่สี
อ๋อเหรอครับโอ้เยี่ยมเลย
ใช่ครับ แล้วก็พวก trim ขอบประตูตรงนี้ก็เป็นแบบสีฟ้าด้านๆหน่อย
ครับ
นะครับ ในตัวสีใหม่
โอเค
นะครับ แล้วก็อย่างนึงเลยเนี่ยตัวผ้าใบเนี่ยตัวนี้พิเศษสำหรับรุ่น Sidewalk Edition ก็คือมันจะเป็นลายใหม่ถ้ามันจะเป็นลายแบบสามเหลี่ยม มันจะเข้ากับสไตล์การตกแต่งที่เป็น element พวก trim พวกต่างๆนะครับ
ครับผม
ซึ่งถ้าเป็นรุ่นปกติเนี่ยก็จะได้เป็นลาย Union Jack ลายธงชาติอังกฤษ
โอเค
นะครับ
อันนี้จะเป็นหลังคาลายเฉพาะของเขาเลยเนาะ
ใช่ครับ
โอเคอันนี้พิเศษมากๆ
เฉพาะ Sidewalk Edition เลย
เลย โอเค แล้วพวก option พื้นฐานอะไรนี่เหมือนตัว F57 ธรรมดาไหมครับ
ออปชั่นพื้นฐานเนี่ยเหมือน F57 ธรรมดาเลยมีพวกเครื่องเสียง Harman หน้าจอ 8.8 นิ้ว รองรับระบบพวก Apple CarPlay มี Head Up Display มี
ครับผม
Wireless Charger อะไรพวกนี้ก็คือออปชั่นครบครบโช้คอัพเป็น
โอ้ ก็คือครบครันอยู่แล้ว
Adaptive Suspension ด้วยก็เป็นโช้คไฟฟ้าด้วยนะครับ
อ๋อ เป็นโช้คไฟฟ้าเนาะ
ใช่
แล้วตัวนี้นี่ราคาค่าตัวเปิดอยู่ที่เท่าไหร่
ส่วนราคาเนี่ยอยู่ที่ 3,060,000 บาทนะครับ ซึ่งจะต่างกับรุ่นปกติเพิ่มมา
3,060,000 บาท
30,000 บาท
โอ้
แต่เราจะได้แบบพวก option พวกของตกแต่งพิเศษสำหรับ Sidewalk เลย
ครับผม
ซึ่งผมว่าส่วนตัวเนี่ยผมว่าคุ้มค่ามาก ๆ เลย
ครับเป็นรถที่เหมาะกับการแบบพวกเก็บสะสมเนาะแบบว่าแบบ
ใช่ผมว่าเป็นรถสะสมมากกว่า เพราะว่า Sidewalk เนี่ยเราก็เคยมีเข้ามาในไทยเหมือนกันใน
ครับผม
gen ที่เป็น R52
ไหนเอ่ยมีจอดไหมเอ่ยเดี๋ยว
วันนี้นะครับเรามีโอกาสเนี่ยด้านนี้นะครับ
ขอชมหน่อย
เดี๋ยวผมขออนุญาตก็คือเจ้า
อ๋อ
R52 จะมาจอดคู่กันก็คือให้ลูกค้าได้ดูนะครับหรือว่า
อันนี้คือเป็นตัวก่อนหน้าจากตัวตะกี้
อันเนี้ยใช่ครับก็คือ Sidewalk Generation ที่
โอเค
2 เขาก็จะนำมาในลักษณะนี้จะเป็นสีพิเศษของเขาเนี่ยเรียกว่าตัวสีแชมเปญ
โอเคครับ
ด้วยนะครับเบาะภายในก็ตกแต่งเป็นสี malt brown สีน้ำตาล
ครับผม
ตัดกับพวกพวงมาลัยที่เป็น two-tone
ครับ
นะครับแล้วก็มีพวกสติกเกอร์หรือว่าโลโก้ตกแต่งเป็น Sidewalk Edition ซึ่งในไทยเนี่ยผมได้ยินมาว่ามีแค่
อืม
4 คัน
สี่คันในไทย
เท่านั้น 4 คัน
มีสี่คันนะ
ใช่ครับ แล้วก็ไม่ได้เห็นวิ่งกันตามท้องถนนด้วยนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นรถที่แบบ คน mini lover เลย ก็คือซื้อไว้เก็บขับบ้างบางทีขับไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ย
อืม เก็บอย่างเดียวจริงๆ
แต่ก็แบบเป็นรถเก็บมากกว่าเหมาะมากครับ
อืม ครับผม ประวัติของ Sidewalk จริงๆนี่ความเป็นมานี่เป็นยังไงครับ
จริงๆ Sidewalk มีตั้งแต่ตัวคลาสสิกเลยตั้งแต่ 1995
ครับ
เป็นตัว body ซึ่งสีก็เป็นสี special สี Kingfisher Blue เป็นสีฟ้าออกแบบฟ้าแบบสดๆหน่อย
อืม แปลว่าสาม gen คือสามสีเลย
ใช่ครับสามสีซึ่งเป็นสีเฉพาะก็คือไม่มีในรุ่นอื่นเลย
ถูกไหมครับ อ๋อ
ไม่สามารถสั่งได้ไม่มีแล้วก็คือหมดแล้วหมดเลย
โอ้พิเศษมากๆเลย
ใช่ครับ ใช่ก็คือทั้งพวกชุดแต่งภายในภายนอกเป็นพิเศษสำหรับ Sidewalk เลย
โอเคครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวกลับมาที่ F57 คันนี้นิดนึง
ครับผม
อันนี้พอจะลองปิดเปิดหลังคาให้ดูได้ไหมครับนิดนึง
ได้ครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาต
โอเค ได้ครับ
ปิดหลังคาเราก็สามารถปิดจากรีโมทได้ด้วยนะครับ
กดจากรีโมทเลย
ใช่ครับก็กดปุ่มล็อกค้างเอาไว้ได้เลย
โอ้โห
นะครับ
รวดเร็วทันใจ
เอามือออก ตอนปิดเนี่ยจะอยู่ประมาณ 21 วิแต่ตอนเปิดเขาจะเร็วกว่าหน่อยประมาณ 18
ครับผม
ใช่ ซึ่งมันก็
อุ้ยผ้าใบหลังคาสวยมากเลย
โอ้โหใช่ครับ limited มาก ๆ ตอนนี้
อันนี้ที่ minithailand ได้มาทั้งหมดกี่คันนะ
ประเทศไทย 18 คันเท่านั้นใช่
ประเทศไทย18 คัน
ว่าได้ข่าววันนี้เนี่ยมีการจองไปแล้ว 2 ใช่ครับ
จองไปแล้ว เฮ้ย รวดเร็วทันใจมาก
หมดไวมากเพิ่งเปิดตัวแบบ ก็เพิ่งมาโชว์วันนี้วันแรกนะครับเมื่อเช้านี้เลย
ครับ สุดยอดเลย
ใช่ครับ
ชอบหลังคามากเลยพิเศษมากถ่ายนี่ก็สวยโอเคเดี๋ยวนี้ต้องขอบคุณพี่ปอนมากๆนะครับเดี๋ยวยังไง
ได้เลยครับยินดีมาก ๆเลย
มีโอกาสข้างหน้าจะมารบกวนใหม่
ได้ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเมื่อกี้พาชม F57 Sidewalk มาแล้วนะครับพอดีเหลือบตามาเห็นข้างหลังแวบๆเป็น GP3 ซึ่งเป็นรถที่พิเศษมากๆคือแบบว่าทั้งโลกเนี่ยมีแค่ 3,000 คัน แล้วเมืองไทยมีแค่ 30 คัน Millennium เอกมัยเนี่ยได้เอามาจอดโชว์ที่นี่1คันเต็มๆเลยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า วันนี้ก็จบไปหนึ่งวันที่พามาชม mini F57 แล้วก็ GP3 นะครับ ที่ Mini Millennium Auto เอกมัย ยังไงก็อย่าลืมติดตามชม Channel Mini Midnight Thailand ที่ตรงนี้กดตรงนี้กด Subscribe ตรงนี้ตรงนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย